สนับสนุนการเดินทางโดยสิงห์ไลฟ์ บีอิงอร่อย มีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกับพี่แดง ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น เหมือนจุดพักรถอะค่ะ คือระหว่างทางที่เราขับมาใช่ไหมคะ มันเป็นเหมือนกับ เส้นเลียบหาดอะค่ะ ขึ้นเขามาใช่ไหมคะ ลงมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นวิว ข้ามสะพานมา มันก็จะมีแบบเป็นสวนหย่อมอยู่ตรง ริมทะเลตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนแบบเป็นจุดพักนักท่องเที่ยว เขาก็มีที่จอดรถ มีห้องน้ำ มีอะไรบริการนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไป ขลุงนะ ก็เดี๋ยวแวะ ดูทะเลฝั่งนี้ อาจจะไม่ได้สวยเท่ากับฝั่งรีสอร์ท ที่เราไปพักมานะคะ คือถ้ามองอย่างไกลๆตรงนู้นนะเหมือนมีคนเดินอยู่กลางทะเล คือมันดูตื้นไปหรือว่าตรงนั้นมันอาจจะเป็นแบบเนินทรายที่อยู่ตรงกลางทะเลค่ะ คือมองไปจะเห็นเป็นเนินทราย เขาก็เดินได้ อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแอ่งลึกลงไปแล้วก็ตื้นขึ้นมา และที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็น่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ค่ะ ที่เขาน่าจะมาจับ สัตว์น้ำ น่าจะเป็นหอยนะ เพราะถ้าเป็นปลาไม่น่าจะอยู่แถวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะ เพราะว่าอากาศ ค่อนข้างร้อน เดี๋ยวถ้าไปถึงช้า อาจจะไม่เจออะไรดีๆก็ได้ค่ะ งั้นเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่า จากที่เราขับรถเลาะทะเลมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ อำเภอขลุงค่ะ และตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ อ่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่ามาท่าเรือทำไม ก็คือว่าเดี๋ยวหนูจ๋านะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรับประทานอาหาร อ้าวไม่ธรรมดา ไม่ได้กินที่ท่าเรือ ไม่ได้กินที่ป่าชายเลน เดี๋ยวจะนั่งเรือไปที่ที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องร้านอาหารและ ปูนิ่มค่ะอ่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าปูนิ่มเนี่ย ก่อนที่เราจะได้มาทานเนี่ยมายังไง ต้องไปดูที่นี่ค่ะ เพราะเขาที่นี่บอกว่าสุดยอด เดี๋ยวเราจะลงเรือตรงนี้ค่ะ โอ้ยแต่คุณผู้ชมคะ สังเกตดูรอบข้างนะคะ ป่าชายเลนเนี่ยต้นโกงกางคือสูงมาก แสดงว่าที่นี่ค่อนข้างจะเป็น ที่ที่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นแบบต้นแบบไม่สูงขนาดนี้ อันนี้ดูสิคะ เยอะมากเลย ไปกินปูนิ่มกันดีกว่าค่ะไป คือเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนี้แหละค่ะไปรับประทานอาหาร เพราะร้านนี้นะคะมีปูนิ่มที่เขาบอกว่าอร่อยมากขึ้นชื่อของที่นี่นะ จากที่นี่ไปถึงร้านประมาณนั่งเรือไปประมาณสิบนาทีค่ะ ไปถึงแล้วเนี่ยมันต้องมีความพิเศษแน่นอนค่ะว่า มันต้องสุดยอดมากๆเขามีชื่อร้านว่าฟาร์มปูนิ่มค่ะอ่า ถ้าบอกว่าเป็นฟาร์มเนี่ยมันต้องใหญ่มากแน่ๆเลยเนาะตรงเนี้ยที่เราเห็นก็เป็นแบบ กระชังเลี้ยงปลาค่ะ เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม เบ้อเร่อเลยอะตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ตรงนี้เขาบอกเป็นหอยธรรมชาติค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเกาะเองตามธรรมชาติ ก็มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ แต่ว่าหอยตัวใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าหอยตะโกงตระกูลเดียวกันกับหอยนางรมค่ะ เขาบอกว่ารสชาติอร่อยไม่แพ้กับหอยนางรมเลยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมอาหารมีทั้งหมดหกอย่างค่ะ หอมมากๆอย่างแรกเลยดีกว่าค่ะอันนี้น่าทานมากๆยำไข่แมงดาทะเลค่ะอันนี้ก็เป็น ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้เป็นปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะนี่เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่อันนี้เป็นเส้นจันทร์ผัดปูนิ่มค่ะและนี่ก็เป็น หมึกมะนาวว้ายมีไข่ด้วยไม่รีรอแล้วค่ะทานเลยดีกว่า มาที่นี่นะคะก็จะ อย่างที่เห็นก็คือโต๊ะนั่งรับประทานอาหารเนี่ยก็จะอยู่ติดกับป่าชายเลนค่ะมองออกไปก็จะเห็นวิวที่เขาทำกระชังเลี้ยงหอยนางรมค่ะมันเยอะมากๆค่ะยาวเป็นกิโลเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า อย่าไปสนใจเลยค่ะนั้นก็แค่หอยนางรมรับประทานกันดีกว่า เนื้อปูนิ่มคือ เหมือนเราได้ทานเนื้อเขาแบบเต็มๆเลยค่ะปกติคนที่ชอบทานปูจะอย่างหนึ่งคือขี้เกียจแกะ อันนี้ไม่ต้องค่ะทานได้ทั้งตัวเลยค่ะแล้วเนื้อเขาก็แบบอ๋อเต็มปากเต็มคำอร่อย อิ่มแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากจะมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ ก็มาได้เลยค่ะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ท่าเทียบเรือขุงค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าฟาร์มปูนิ่มค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเขามีอาหารหลากหลายมากแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดู ปูนิ่มทางนู้นกันค่ะไป นี่คือเจ้าปูนิ่มค่ะ คือตัวเขานิ่มมาก ถ้ามันใกล้แข็งแล้วเนี่ยหนูจ๋าว่าหนูจ๋าโดนเขาหนีบมือแน่เลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เขาตัวนิ่มเหมือนกับเขาไม่มีแรงค่ะ ไม่มีกำลังที่จะหนีบเรา ฉะนั้นเราก็ไม่กลัวหรอกที่จะโดนหนีบ ปูนิ่มเนี่ยเขาจะมีเวลาแบบว่าลอกคราบของเขาอะค่ะ สี่ชั่วโมง แล้วก็ต้องเอาขึ้น ก็เอามาใส่น้ำจืดค่ะ แล้วก็เขาก็จะไม่แข็งตัว แต่เขาบอกว่าถ้าทิ้งไว้ในน้ำเค็มเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เขาก็จะแข็งตัวเป็นปูทะเลเนี่ยค่ะ เห็นตัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่อยู่อาศัยของเขาค่ะ หรือว่าฟาร์มปูนิ่มกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ถึงแล้ว อันนี้คือ
คือเราเราเลี้ยงตัวเดียวนะครับลาหลอกมันจะเป็นสองตัวเราหาได้สองตัว
อ๋อที่เขาลอกออกใช่ไหมคะ
เปลือกตัวว่าตัวตัวอ่อนตัวนี้ มันจะหลอกมาอย่างนี้เปลือกมันนะอย่างนี้ครับไม่มีอะไรครับ
ดูได้ไหม อ๋อ นั่นคือเขาลอกคราบออกไปแล้ว
หลอกแล้ว วิธีวิธีเขาจะหลอกมาอย่างนี้นะครับมันจะดึงขอบตัวเงี้ยมันจะดึงออกมาที่
อ๋อ ถอด
ถอดตัวออก
อืม ใช้เวลานานไหมคะคุณลุง
ห้าหกวันมันก็เริ่มหลอกแล้วครับ
ถ้ายังไม่เก็บ ห้าหกวันก็ลอกอีกเงี้ยเหรอคะ
ไม่หลอกแล้วครับอีกหลายเดือนถึงจะออกครับ
แล้วเขาอยู่ได้กี่วันคะ แล้วหลัง
สามสี่วันก็จะแข็งแล้วครับ
ราคาของตัวหนึ่งเนี่ย เท่าไหร่คะคุณลุง อย่างตัวเนี้ย
ไซส์นี่นะก็ยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาท
อันนี้เพิ่งเก็บวันนี้เลยหรือเปล่าคะคุณลุง
นะ
อันนี้
วันนี้ปูวันนี้
อ๋อ สดๆเลย โอ้ มองเข้าไปข้างในนี้เห็นเนื้อเขาเลยค่ะคุณผู้ชม
ตัวนี้นะมันหลอกมาแล้วเนี่ย
อันเก่า
ในวันนี้คืออันกาวมันครับเนี่ยกระดองมัน
เจ้าปูนิ่มเนี่ยค่ะ
ครับ
ไอ้กระดองตัวเก่ามันจะเล็กค่ะ
นะ
พอเขามาเป็นปูนิ่มที่ลอกออกมาแล้วเนี่ย ตัวเขาก็จะใหญ่กว่ากระดองตัวเดิม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับ
คุณผู้ชมคะมาที่นี่นะคะ นอกจากจะอิ่มท้องแล้วเนี่ย ก็ได้ดูฟาร์มปูนิ่ม คือจริงๆก็ไม่เคยดูนะคะ ไม่เคยเห็น แต่ว่าพอมาเห็นแล้วมันแบบมันน่ารักดีนะ ปกติเราเห็นเป็นแบบตัวเปลือกแข็งๆ แล้วเวลามันจะสู้กับเราก็จะใช้กล้ามหนีบ แต่พอไอ้เจ้าปูนิ่มเนี่ยค่ะ เหมือนกับมันสู้อะไรเราไม่ได้ มันไม่มีแรงค่ะ คือกล้ามเขาก็แบบนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นอาหารที่อร่อยนะคะ ไม่ต้องแกะเปลือกกินง่ายดี ก็มาที่นี่แล้วก็ เห็นธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมตรงป่าชายเลนเนี่ยค่ะ คือเรามองไปตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมทั้งหมดเลยค่ะ คือยาวแบบเป็นกิโลแบบใหญ่มากๆ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นป่าชายเลน คือที่เราเห็นเขียวๆนั้นก็คือป่าชายเลนนะคะ คือค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ คือเขาต้นสูงและใหญ่มากค่ะ เป็นวิวที่สวย เป็น location ที่ดีค่ะ เห็นทะเล เห็นฟาร์ม เห็นผืนป่า เห็นภูเขา แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์ที่แบบว่ากำลังจะเป็นแสงเย็นรับขอบฟ้าให้เราเห็นเป็นพระอาทิตย์ตกดินเงี้ย มัน perfect มากเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขับรถเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกับพี่แดงต่อค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าหนูจ๋าจะพาพี่แดงไปเที่ยวที่ไหน ตามมาเลยค่ะ